สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ Upgrade Auto and Tech by Engineer วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถึงแพ้อากาศหนาวกันนะครับ ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ แต่มีผลกับการชาร์จด้วย ในวันที่ 17 มกราคม ปี 2024 สำนักงานข่าว Newsweek ได้รายงานถึงรถเทสลาในรัฐชิคาโกว่าเกิดเหตุการณ์ไม่สามารถชาร์จได้ท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก ปกติการชาร์จจะใช้เวลาอยู่ที่ 45 นาที แต่กลับต้องใช้เวลาชาร์จนานถึง 2 ชั่วโมง ก่อนที่เราจะไปดูสาเหตุ เราจะมาดูส่วนประกอบของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกันก่อนนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประกอบด้วยขั้ว 2 ขั้ว ขั้วแรกก็คือขั้วแอโนดซึ่งทำจากกราไฟต์ ขั้วที่ 2 คือขั้วแคโทดซึ่งทำจากลิเธียมโมออกไซด์ ระหว่างขั้วทั้งสองจะมีอิเล็กโทรไลต์ซึ่งทำจากลิเธียมซอลต์มีสถานะเป็นของเหลวไว้ให้กระแสและอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในขณะที่เราใช้ไฟและชาร์จไฟ และส่วนสุดท้ายก็คือ separator ซึ่งจะทำจากพลาสติก PE หรือ PP จะทำหน้าที่เป็นฉนวนไว้ป้องกันขั้วแอโนดและขั้วแคโทดสัมผัสกัน จากส่วนประกอบเราจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ก็คือการทำงานของปฏิกิริยาเคมี เมื่ออากาศเย็นลงก็จะทำให้อิเล็กโทรไลต์มีความหนืดเพิ่มขึ้นทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่ของกระแสและอิเล็กตรอน และยังทำให้ค่าความต้านทานภายในแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นทำให้ค่าโวลต์ตกลงอย่างรวดเร็วอีกด้วย ยิ่งอากาศหนาวจัดก็จะทำให้อิเล็กโทรไลต์กลายเป็นน้ำแข็งได้เลย รถ EV จึงต้องมีการใช้ฮีตเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับระบบแอร์เพื่ออุ่นน้ำและส่งน้ำไปยังแบตเตอรี่ ก็คือการให้ความร้อนแก่อิเล็กโทรไลต์นั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าในกรณีนี้จะไม่เพียงพอ ขอบคุณครับ